รู้สักแต่ว่ารู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อธรรมะที่สำคัญหัวข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม นั่นก็คือ รู้สักแต่ว่ารู้ หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างแล้ว แต่ความหมายลึกๆของมันคืออะไร และในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเครียด และสิ่งยั่วยุต่างๆ เราจะทำความเข้าใจรู้สักแต่ว่ารู้ อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนได้อย่างไร ความหมายของรู้สักแต่ว่ารู้คำว่ารู้สักแต่ว่ารู้ หมายถึงการมีสติรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจ โดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง ไม่เข้าไปยึดติด ไม่ไปตามความชอบหรือความชัง เช่น เมื่อมีเสียงดังเกิดขึ้น เราก็รู้ว่าได้ยินเสียง แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปคิดว่าเสียงนั้นน่ารำคาญ หรือเสียงอะไร ใครทำ ทำไมทำ รู้แค่ที่รู้ เห็นแค่ที่เห็น ได้ยินแค่ที่ได้ยิน ไม่เติมแต่งเรื่องราว ไม่ขยายความ ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพตอนที่เราขับรถอยู่ แล้วมีคนปาดหน้าเรา ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน เราอาจจะโมโห หัวร้อน ด่าเขาในใจ แต่ถ้าเราฝึกรู้สักแต่ว่ารู้ เราจะสังเกตว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เรารู้ว่ากำลังโกรธ แล้วก็ปล่อยให้ความโกรธมันผ่านไปเอง ไม่ต้องไปเติมเชื้อ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำเป็นไม่โกรธ หรือกดความรู้สึกไว้ แต่เรารู้แบบไม่เข้าไปอินกับมัน ไม่ไปปรุงแต่งตาม นี่แหละคือการรู้สักแต่ว่ารู้ ทำไมการรู้แบบนี้ถึงสำคัญ เพราะทุกข์ที่เกิดในใจของเราไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกโดยตรง แต่เกิดจากการที่เรายึดหรือคิดปรุงแต่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้สักแต่ว่ารู้ ใจเราก็จะไม่ไปสร้างเรื่องเพิ่ม ใจจะวางเฉยได้เร็วขึ้น เหมือนน้ำที่ใส่สีลงไปนิดเดียว แล้วหยุด ไม่ใส่สีหรือกวนเพิ่ม สีมันก็จะค่อยๆ จางลงเอง ยุคนี้เราถูกรบกวนด้วยอะไรบ้าง ในโลกยุคดิจิทัลนี้เราเจอสิ่งเร้ามากมาย สังคมออนไลน์ ข่าวร้าย คอมเมนต์โจมตี การเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่เห็นภาพหรือข่าว เราอาจจะเกิดความรู้สึกอิจฉา โกรธ กลัว เศร้า แต่ถ้าเราฝึกรู้สักแต่ว่ารู้ เราจะรู้ว่านี่คือความรู้สึกกำลังเกิดขึ้น แค่นั้นไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปดราม่า วิธีฝึกรู้สักแต่ว่ารู้ง่ายๆ หนึ่ง ฝึกสติในชีวิตประจำวัน ขณะยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม หรือขณะทำกิจประจำวัน เช่น ล้างจาน อาบน้ำ ก็ให้ฝึกสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายและใจ เช่น ขณะล้างจานก็ให้รู้สึกตัวอยู่กับว่ากำลังล้างจาน ถ้าจิตลอยไปคิดเรื่องอื่น พอรู้สึกตัวว่าคิดแล้วก็กลับมาที่การล้างจานใหม่ ฝึกแบบนี้ให้ติดเป็นนิสัย สอง ฝึกเฝ้าดูอารมณ์แบบผู้รู้ เมื่อมีความรู้สึกเกิดขึ้น เช่น โกรธ เสียใจ อิจฉา อย่าด่วนรีบแสดงออกหรือกดไว้ แค่รู้ว่าโกรธ รู้ว่าอิจฉา เห็นมันแบบเป็นกลาง แล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเอง สาม ฝึกรู้สึกตัวอยู่กับการหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกก็รู้สึกตัว การมีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเป็นประจำ จะช่วยให้เราไม่ไหลไปกับอารมณ์ ผลของการรู้สักแต่ว่ารู้ เมื่อเรารู้แบบนี้ได้มากขึ้น ใจเราก็จะเริ่มสงบ ไม่ไหลตามโลก ไม่ตกเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ เราจะอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้น เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และที่สำคัญ ทุกข์ก็จะเบาลง สรุปท้ายคลิป รู้สักแต่ว่ารู้ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการรู้แบบไม่ยึด รู้แบบมีสติ ใครๆก็ฝึกได้ ขอเพียงตั้งใจ เริ่มจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัว ทุกขณะที่ขยับตัว ฝึกให้ใจรู้ด้วย อย่าขยับเฉยๆ ขอความสุขสงบเย็นจงมีแด่ทุกท่าน